ตอนนี้หลายๆ คนเรียกว่ารอคอยมากๆเลยกับวันที่ 1 กรกฎาคม เราจะได้เห็นบทสรุปของ Stranger Things ซีซั่นที่ 4 part ที่ 2 ที่หลายๆ คนรอคอยเพราะว่าไอซีซั่นที่ 4 part แรกเนี่ยมันจบแบบว่าค่อนข้างที่จะค้างคา ตอนนี้นะครับได้มีการเผยออกมา confirm ถึงเรื่องชะตากรรมของตัวละคร Steve Harrington ครับผมแล้วก็ความรู้สึกของตัวละครเอ็ดดี้มันสัน 2 ตัวละครที่เรียกว่าในซีซั่นนี้ค่อนข้างจะมีแฟนแห่กรี๊ดกันมากๆเลยนะฮะตัวละคร Steve Harrington มีการเปิดเผยชะตากรรมออกมาแล้วโดยตัวของผู้สร้าง Stranger Things เองครับ Film Force SHOT NEWS ผู้สร้าง Stranger Things นะฮะออกมา confirm ชะตากรรมของ Steve Harrington แล้วครับว่าจะรอดหรือไม่รอด จะได้ไปต่อใน Stranger Things ซีซั่นที่ 5 ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายหรือไม่ ชอนเลวี่นะครับหนึ่งในโปรดิวเซอร์หนึ่งในผู้สร้าง Stranger Things เนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตัวของชอนเลวี่เนี่ยรักตัวละคร Steve Harrington มากๆนะครับแล้วก็รู้ด้วยว่าสตีฟเนี่ยสำคัญกับแฟนๆแค่ไหน ซึ่งเมื่อถูกถามว่า Steve Harrington เนี่ยจะรอดไปถึงซีซั่น 5 หรือเปล่า ชอนเลวีก็ตอบว่าเอาจริงๆนะครับในวันที่ Steve Harrington ตาย คือวันที่ผมจะเดินหันหลังให้กับซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งผมไปเช็คใน IMDb แล้วเนี่ยจะเห็นว่าชอนเลวียังมีชื่ออยู่ในการกำกับ Stranger Things ซีซั่นที่ 5 อยู่นะครับเพราะฉะนั้น Steve Harrington ก็เป็นตัวละครที่ fan favorite นะฮะเป็นตัวละครที่ถูกใจแฟนๆหลายๆคน แล้วก็คิดว่าไม่น่าตายอยู่แล้วในซีซั่นที่ 4 จะอยู่จนถึงซีซั่นที่ 5 เหมือนกัน แต่นะครับมีแต่ จำได้ไหมว่า Stranger Things ไอซีซั่นที่ 1 แล้วก็คิดว่าไอวิลมันตายพอมาซีซั่นที่ 1 ไม่ตายเว้ยมาซีซั่นที่ 2 ไอวิลโดนสิงเว้ยมันอาจจะติดเชื้ออะไรมาหรือเปล่า เพราะว่าพอมันเข้ามาโลก upside down อ่ะสตีฟมันเข้ามาโลก upside down แล้วมันโดน ไอ้ค้างคาวผีไอ้ตัวสัตว์ประหลาดมันลุมกัดนะ มันก็จะมีทางที่จะรอดไปถึงซีซั่นที่ 5 ได้เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ใน safe zone เสมอไปนะครับ เพราะว่าอาจจะมีแผลติดเชื้อ มีแผลเรื้อรัง หรือว่าอาจจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนไอ้แว็กหน้าในโลก upside down ก็ได้นะ ซึ่งพอมาถึงซีซั่นที่5มันอาจจะตายตั้งแต่ตอนแรกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นการที่เขาการันตีว่าซีซั่นที่ 4 ไม่ตายก็ไม่ได้แปลว่า Steve Harrington มันจะอยู่ตลอดไปนะครับ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ สรุปคือเราก็ต้องรอดูกันต่อไปอยู่ดีนะครับว่าจะรอดตลอดรอดฝั่งจนถึงซีรีส์ Stranger Things จบหรือเปล่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ เอาจริงๆไอ้ตัว Steve Harrington ในซีซั่นนี้ก็ค่อนข้างจะบู๊เยอะหน่อย ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนหลงรัก แล้วยิ่งแก๊งเด็กๆในเรื่องนี้เนี่ยหลายๆตัวละครนะผมว่าผมรู้สึกหลงรักมันไปเรื่อยๆไอ้วิวตายไม่ตายเนี่ยอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันไม่รู้แต่ว่ามีการเปิดเผยนะว่าจะมีคนไม่ได้ไปต่อแต่เขาก็มาบอกแล้วว่าไม่ใช่ Steve Harrington ถ้า Steve Harrington ตายมันก็จะเหมือนเกลนตายใน The Walking Dead อะที่คนไม่ดูกันอะที่คนแบบโอ้โหยอดตกยอดคนดูตกกันเลยอะไทดัสตินตายเนี่ยโอ้โหโคตรทำร้ายจิตใจแฟนๆเลยอีกตัวละครหนึ่งครับก็คือตัวละครของเอ็ดดี้มันสันตัวละครเอ็ดดี้มันสันเนี่ยไอ้ที่มันบ้าๆบอๆเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันบ้าดีพี่น้องดัฟเฟอร์เนี่ยเขามีการใส่ตัวละครบ้าๆแบบนี้เข้ามาในทุกซีซั่นทุกซีซั่นแล้วก็พอเราได้เห็นตัวละครแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการทำซีรีส์แบบนี้แล้วก็ทำให้ตัวละครมันน่าจดจำในซีซั่นเดียวได้เนี่ย เขามีฝีมือจริงๆนะ ซึ่งตัวของโจเซฟควินครับผมผู้รับบทเอ็ดดี้มันสันจาก Stranger Things ซีซั่นที่ 4 เนี่ยเขาได้มีการออกมาบอกนะครับว่าจะโกรธมากเลยหากไม่ได้อยู่ในซีซั่นที่ 5 โจเซฟควินก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง The Guardian เกี่ยวกับการรับบทตัวละครใหม่อย่างเอ็ดดี้มันสันใน Stranger Things ซีซั่นที่ 4 ครับว่าตัวเขาเนี่ยหงุดหงิดมากนะหากไม่ได้อยู่ในซีซั่นที่ 5 ด้วยถ้าใครได้ดูแล้วก็จะรู้นะฮะว่าไอ้เอ็ดดี้เนี่ยมันคือหัวหน้าของ Hellfire Club โดยตัวละครตัวนี้มันจะสนิทกับแก๊งเด็กๆที่มันเล่นบอร์ดเกมด้วยกันอ่ะแล้วก็ตัวของนักแสดงอย่างโจเซฟควินเนี่ยเขาก็สนิทกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเดวิดฮาร์เปอร์แล้วก็วีโนนาไรเดอร์มากด้วยเหมือนกันนะครับเขาได้มีการบอกนะครับว่าผมคงจะหัวร้อนมากเลยถ้าพวกเขาไม่ให้ผมกลับไปผมอยากแสดงนะครับถ้าพวกเขาจะต้องการผมและในซีซั่นที่ 5 นี้ก็มีข่าวจาก 2 ผู้กำกับ Duffer Brothers ด้วยว่าเขาอาจจะทำซีซั่นต่อไปโดยดำเนินเรื่องให้เป็นช่วงเวลาที่แก๊งเด็กๆได้โตเป็นผู้ใหญ่เนื่องจากนักแสดงนั้นโตกันเร็วมากครับแล้วก็อาจจะเป็นในยุค 90 ก็ได้อันนี้ก็รอคอยกันดูอีกทีนะฮะว่าในซีซั่นที่ 4 ภาคที่ 2 ที่กำลังจะฉายวันที่ 1 กรกฎาคมนี้จะมีตัวละครไหนไปต่อหรือว่าไม่ได้ไปต่อหรือว่าอาจจะเห็นหลายๆตัวละครติดอยู่ในโลก Upside Down ก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel